สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเสาวรสม่วงเนาะครับ ที่ปลูกไว้ใหม่ครับ มันกำลังเป็นดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันเด้อบัดนี้ เป็นดอกหลายอีหลีครับพี่น้องเอ้ย เข้ามาเห็นก็เลยออนซอน ก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งสักพักเนาะครับ เห็นบ่ครับ ดอกงามๆเลยครับ สำหรับเสาวรสม่วงชุดนี้ครับ ปลูกไว้พอสมควรเนาะครับ ก็บ่ได้หลายปานใดครับ แต่ว่าก็โอ้ ดอกหลายครับตอนนี้ แต่ว่ามันร้อนครับ บ่รู้ว่ามันจะติดหมากส่ำใดเนาะครับ เป็นดอกหลายดกครับพี่น้องเอ้ย เท่าที่มันบานมื้อนี้เนาะครับ เท่าที่มาเห็นก็ประมาณจัก 400-500 ดอกนี่แหละครับ หลายคักครับ หลายแล้วก็ดกครับ แต่ว่าความร้อนเนาะครับ อากาศมันเปลี่ยนครับ ทั้งร้อนแน่ ฝนแน่ แล้วก็แดดแน่ครับ มันก็บ่รู้ว่ามันจะติดส่ำใดเนาะครับ ดอกมันครับ แต่ว่าเสาวรสม่วงมันก็อายุมันก็ยาวเนาะครับ กินได้เรื่อยๆครับ ชุดนี้มันแดดหลาย มันอาจจะติดหมากบ่หลายเนาะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอมีหน้าฝนหน้าหยังเข้ามาครับ มันก็เป็นดอกเป็นอันนั้นให้เฮาได้เก็บกินเรื่อยๆเนาะครับ สำหรับเสาวรสม่วงนะครับ ก็ปลูกไว้บ่ให้ขาดจักเทื่อครับ มักกินครับ เสาวรสม่วงนี่ รสชาติหวานดี แล้วก็ประโยชน์ของมันก็หลายครับ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ดอกงามๆจั่งซี้ล่ะ ก็ออนซอนครับ ก็เลยเข้ามาเห็นก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ มันก็เพิ่งเริ่มบานนะครับ ชุดใหม่ที่ปลูกนะครับ เห็นบ่พี่น้อง เต็มเบิดครับ หลายร้อยนะครับ เท่าที่เบิ่งก็ 400-500-600 ไปแล้วครับ ก็สำหรับรสชาติของเสาวรสม่วงนะครับ มันก็มีรสหวานอมเปรี้ยวนะครับ แต่ว่าประโยชน์ของมันน่ะ โอ้ เป็นยาอายุวัฒนะได้เลยครับ สำหรับคนที่มักกินนะครับ จะเฮ็ดให้ร่างกายดูดีเนาะครับ เพราะว่าในเสาวรสม่วงนะครับ มันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเนาะครับ ให้ผิวหนังเฮากระชับ แล้วก็อ่อนเยาว์อยู่ตลอดนะครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งนะครับ ออนซอนหลาย ก็ปลูกไว้กินครับ เห็นบ่พี่น้อง เหลือกินเฮาก็ได้ขายครับ ก็คันพี่น้องคนใดเนาะครับ พอมีที่มีทางก็ปลูกไว้เด้อครับ เสาวรสม่วงนะครับ ดีครับ กินได้เรื่อยๆครับ คันเฮาดูแลให้น้ำให้อิหยังมันดีๆนะครับ ก็หลายปีครับ อายุมันนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งนะครับ สำหรับคนที่รักการปลูก คนที่รักการเกษตรเนาะครับ เพื่อจะได้เป็นแนวทางเนาะครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ดอกงามๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็พามาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง เป็นไอเดียให้พี่ให้น้องไปปรับปรุงใช้ได้เนาะครับ เห็นบ่ครับ ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง สำหรับเสาวรสม่วงนะครับ ก็ปลูกบ่ยากครับ ปลูกง่ายมากเลยครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้ำเนาะครับ อย่าให้มันขาดน้ำนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ดอกงามๆครับ ก็ให้น้ำให้หยังให้มันพอประมาณนะครับ อย่าให้มันขาดเด็ดขาดครับ สำหรับน้ำเนี่ย มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งเพื่อจะเป็นแนวทางให้เนาะครับ ก็ขอฝากนิดนึงเนาะครับ สำหรับพี่น้องคนใดที่เข้ามาเบิ่งเนาะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับ ก็สำหรับเสาวรสม่วงเนาะครับ คันเฮาปลูกดีๆ เฮ็ดดีๆ เนาะครับ มันก็เป็นพืชเศรษฐกิจได้ชนิดหนึ่งแหละครับ ขายดีครับ ราคาก็สูงครับ แต่สำหรับที่สวนผมเนาะครับ เน้นความหลากหลายครับ บ่เน้นที่ว่าจะปลูกอย่างเดียวนะครับ ที่สวนนี่ก็ปลูกเกิน 100 อย่างนะครับ ปลูกไปทุกอย่างนะครับ ที่อยาก อยากหยังก็ปลูกอันนั้นครับ บ่ให้มันเสียพื้นที่ไปโดยบ่มีประโยชน์เนาะครับ เน้นเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับ ปลูกเพื่อกินครับ เหลือกินก็ขายครับ ตามสโลแกนผมเนาะครับ กะบ่ต้องซื้อต้องหาเนาะครับ ปลูกเองกินเองกะสบายใจครับ บ่ต้องย้านสารเคมีครับ มื้อนี้กะพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางให้คนรักการปลูกเนาะครับ สำหรับเสาวรสม่วงนะครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ดอกกะเต็มอยู่จั่งซี้ล่ะ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง เพื่อจะได้เบิ่งทิศทางเจ้าของ แล้วก็เบิ่งใจเจ้าของนะว่าเจ้าของอยากเฮ็ดอยากปลูกอิหยังเนาะครับ นี่ล่ะครับ เสาวรสม่วงพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเฮาเบิ่งโดนเติบแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะพอแล้วครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ เนาะครับ ว่าการปลูกอิหยังก็ซ่างที่เฮามักเนาะครับ มักกินมักหยังมันก็ดีครับ เห็นบ่ ปลูกแล้วเวลามันใหญ่ขึ้นมาเห็นผลผลิตเฮาก็มีความสุขดีใจกับมันเนาะครับ เดี๋ยวเฮาก็ได้กินแล้ว พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อ อันใดก็ได้ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ดอกงามๆ จั่งซี้ล่ะ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย งามครับ ดอกหลาย ดก จักสิหาคำใดมาเว้าเนาะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่พี่น้องชมจนจบคลิปเนาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย